นานมาแล้วที่มนุษย์เราคิดหาวิธีที่จะช่วยให้ความรักสมหวังหนึ่งวิธีที่ฮิตก็คือการเขียนชื่อคนที่ชอบลงไปในยางลบขอโทษนะคนที่มันมีชอบอะเราก็ชอบเหมือนกันอะต่อจากนี้เราจะช่วยอาดอมเองฝากตัวด้วยนะครับโคช หลังจากเนี้ยอะตอมก็ต้องพยายามใช้ยางลบเยอะเลยนะยิ่งเราใช้ยางลบมากเท่าไหร่อะเราก็จะยิ่งได้ใกล้ชิดกับคนที่เราชอบมากขึ้นเท่านั้นโอ๊ยอยูานายคิ่ามันน่ารักหรือนนต้าวเอเอ๊อนายช่วยรอคำตอบก่อยนะเราอยากรู้จักอะตอมให้ได้มากกว่านี้ก่อนคือเราเริม่มจะชอบนายจริงอะ อเมือ่อกี้ได้ฟังว่นี่ยใครจะไม่ไปฟังรู้เรื่องอ่ะอยู่ในห้องสอตอสองกับคนที่เพิ่งบอกชอบไปอ่ะาต้องตื่นได้เป็นเรื่องปกติดิมีคนบอกแล้วว่าตอนที่เราชอบใครอ่ะสารเซโรโทนินจะหลั่งแล้วมันจะเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้องเราเรามาลองคบกันดูนะ ่ใจเย็นนะอย่า,อยามองล่างกูแค่รู้สึกแปลกๆตอนที่รู้ว่าตอมจะไม่ไปเรียนกูเพี้ยนไปแลไม่อยากให้รถไฟ <ป S 1> ขบ<อ>วนนี้ออกไปเลยคือเรา ช่อมพามันต้องนานแล้วอะฮะบัดน,นี้ตบเราทำไมอะอย่างน้อยเราก็รู้ว่าความรักอ่ะมันไม่ได้แย่เสมอไปเข้าเจอคนที่ใช่นะคนที่ใช่